Toyota Motor Thailand เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ All New Toyota Hilux CHAMP รถกระบะเชิงพาณิชย์ที่มีดีไซน์ที่แตกต่างไม่เคยมีมาก่อน โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นฐานล้อสั้นและฐานล้อยาว สามารถนำไปแต่งต่อ หรือว่าจะทำเป็นกระบะฟู้ดทรัคก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะสรุปมาให้ฟังกันว่าตัว Toyota Hilux CHAMP มีรุ่นย่อยอะไรบ้าง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงสเปคออปชั่นและเครื่องยนต์เป็นอย่างไร ไปชมกันครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Toyota Hilux CHAMP นะครับจะมีรุ่นย่อยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวถังนะครับจะสามารถแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบหลักนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Short Wheelbase นะครับฐานล้อสั้น รุ่น Long Wheelbase นะครับฐานล้อยาว แล้วก็จะมีรุ่น Cab and Chassis นะครับซึ่งจะเรียกว่าตัวหัวกระสือนะครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวถังปกตินะครับจะมาพร้อมกับกระบะพื้นเรียบ เปิดอิสระได้ 3 ทิศทางนะครับ ส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับก็มีทั้งตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 2.7 ลิตร และก็ดีเซลนะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบ โดยมาเริ่มต้นกันที่รุ่นย่อยแรกเลยนะครับ ขอเริ่มต้นจากตัวเครื่องยนต์เบนซินก่อนนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับจะมาพร้อมกับตัวฐานล้อสั้นทั้งหมดนะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เล็กสุดของตัวเบนซินนะครับจะเป็นเบนซิน 2.0 ลิตร มี 1 รุ่นย่อยเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท ถัดมานะครับจะเป็นตัวเบนซิน 2.7 ลิตร จะมาพร้อมกับ 2 ตัวถังนะครับก็คือตัว Cab and Chassis นะครับเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับราคา 487,000 บาท และตัวถังปกตินะครับจะมาพร้อมกับราคา 499,000 บาท ส่วนในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะแบ่งเป็นรุ่นฐานล้อสั้นกับฐานล้อยาว โดยตัวรุ่นฐานล้อสั้นนะครับจะมี 2 รุ่นย่อยก็คือตัว Hilux CHAMP โดยรุ่นย่อยแรกนะครับจะเป็นตัว Cab and Chassis นะครับเป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 536,000 บาท ส่วนอีกรุ่นย่อยหนึ่งนะครับจะมาพร้อมกับแพ็กเกจพิเศษนะครับมาพร้อมกับราคา 577,000 บาท ส่วนในตัวดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบตัวฐานล้อยาวนะครับจะมี 3 รุ่นย่อย เริ่มต้นจากตัว Cab and Chassis นะครับตัวธรรมดามาพร้อมกับราคา 499,000 บาท ตัวรุ่นปกตินะครับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 527,000 บาท และตัวเกียร์ออโต้นะครับจะมาพร้อมกับราคา 562,000 บาท ซึ่งตัวแชสซีนะครับของตัว Hilux CHAMP ตัวนี้นะครับแชสซีนะครับจะมีความยาวเท่ากับตัว Hilux Revo นะครับแต่จะมีการปรับปรุงนะครับรายละเอียดจุดยึดต่างๆนะครับที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นนะครับตัว Hilux CHAMP ตัวนี้นะครับก็ยังมีการย้ายจุดนะครับยึดโช้คอัพนะครับไปไว้ด้านหลัง แล้วก็มีการออกแบบ rack พวงมาลัยใหม่นะครับให้มีวงเลี้ยวที่แคบมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะครับจะได้เป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงและก็เหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับจะได้เป็นแบบแหนบซ้อนแผ่น โดยระบบเบรกนะครับจะได้เป็นดิสเบรกนะครับคู่หน้าพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวดรัมเบรก ซึ่งมิติตัวถังนะครับถ้าเป็นรุ่น Short Wheelbase นะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 4,970 มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,785 มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,735 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร ส่วนในรุ่นฐานล้อยาวนะครับความยาวจะเพิ่มขึ้นเป็น 5,300 มิลลิเมตร ส่วนความกว้างกับความสูงนะครับก็จะเท่ากับรุ่น Short Wheelbase เลย แต่ระยะฐานล้อนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 3,085 มิลลิเมตร นอกจากนั้นนะครับเรื่องของความจุถังน้ำมันนะครับในรุ่น Short Wheelbase นะครับจะมีอยู่ที่ 55 ลิตร แต่ในรุ่น Long Wheelbase นะครับที่จะเหมาะสมกับการพาณิชย์มากกว่านะครับก็จะมีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 70 ลิตรนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของสเปคเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ จากที่กล่าวไปนะครับตัว Hilux CHAMP ตัวนี้นะครับจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือกนะครับ โดยเริ่มต้นจากตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับในตัว 2.0 ลิตรก่อนนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์รหัส 1TR FE โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 139 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 183 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ส่วนในตัวเบนซิน 2.7 ลิตรนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์รหัส 2TR FE เป็นเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 166 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 245 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์นะครับอัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อมกับ Sequential Shift แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร โดยรหัสเครื่องนะครับจะเป็น 2GD FTV เป็นดีเซล 4 สูบ 16 วาล์ว 2,393 ซีซี พร้อมกับตัวเทอร์โบชาร์จ โดยกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลังเช่นเดียวกัน มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดสเปคออปชั่นกันบ้างนะครับ สเปคออปชั่นนะครับจะมีความแตกต่างไปในแต่ละรุ่นย่อยนะครับ แต่เรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่มีมาให้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวชุดกระจังหน้านะครับ พร้อมกับกันชนหน้าสีดำเป็นแบบแยกประกอบ 3 ชิ้น ส่วนของตัวชุดไฟหน้านะครับจะมีทั้งไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ตัวถัง Chassis and Cab นะครับ กับตัวเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล Attractive Package กับตัว 2.4 ดีเซล Cab and Chassis นะครับ ก็จะได้ตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED Projector Lens ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวล้อกระทะนะครับขนาด 14 นิ้ว พร้อมฝาครอบดุมล้อเป็นยางขนาด 195 R14 ส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างสีดำปรับด้วยไฟฟ้า ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดไฟท้ายนะครับที่เป็นหลอดไส้ปกตินะครับ แต่การออกแบบทรงด้านท้ายของตัวรถนะครับให้อารมณ์กับ Land Cruiser รุ่นเก่าๆเลยนะครับ ส่วนของภายในนะครับถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับจะได้เป็นเบาะนั่งแบบยาว แยกส่วน 60-40 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะเป็นเบาะนั่งแยกนะครับสองฝั่ง โดยตัวเบาะนะครับสามารถเลื่อนขึ้นหน้าหรือว่าถอยหลังได้ แล้วก็สามารถปรับเอนได้ด้วย ส่วนของตัวแผงแดชบอร์ดนะครับก็จะได้เป็นแดชบอร์ดสีดำนะครับ มีการติดตั้งนะครับตัวช่องชาร์จนะครับไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่งมาให้ มีลำโพงมาให้ 2 ตัว ไม่มีชุดเครื่องเสียงใส่เข้ามาให้ กระจกหน้าต่างนะครับไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลง ส่วนของตัวชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอที่เป็นแบบอนาล็อกนะครับซึ่งมีเข็มความเร็วเท่านั้น แต่ไม่มีใส่เข็มวัดรอบมาให้นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับ ELR 3.2 ตำแหน่ง ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับมี ABS EBD แล้วก็ถุงลมนิรภัย 2 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับพื้นที่เก็บของนะครับของตัว Hilux CHAMP นะครับก็จะมีตัวที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง มีช่องสามารถวางตัวมือถือนะครับบริเวณคอนโซลกลางได้ แล้วก็จะมีตัวกล่องเก็บของมาให้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับก็จะเป็นเบาะยาวต่อกันนะครับ ส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี โดยจะมีสีขาวเป็น 2 เฉดนะครับก็คือสีขาว Off-White กับสีขาว Super White ซึ่งมีมาให้เฉพาะรุ่น Plus นะครับ ส่วนอีก 2 สีนะครับก็จะเป็นสีเงินกับสีเทาดำ ส่วนภายในโดยสารนะครับก็จะเป็นภายในโทนสีดำทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ตัวถัง Chassis and Cab นะครับ กับตัวเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล Attractive Package กับตัว 2.4 ดีเซล Cab and Chassis นะครับ ภายในนะครับที่จะมีการตกแต่งนะครับแถบสีส้มเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว All New Toyota Hilux CHAMP ซึ่งเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับที่สามารถนำไปดัดแปลงปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะนำไปแต่งนะครับโหลดเตี้ย หรือว่าจะแต่งเป็นออฟโรดรวมถึงนะครับจะทำเป็นฟู้ดทรัคก็ได้เช่นเดียวกัน โดยมีตัวถังนะครับให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับรวมถึงเครื่องยนต์ก็มีให้เลือกทั้งตัวเบนซินและตัวดีเซลนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว All New Toyota Hilux CHAMP ตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น segment ใหม่นะครับที่ Toyota เปิดตลาดมาให้สำหรับรถกระบะในบ้านเรานะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ